โอ้ยคือจังสว่างอยู่แต่เนาะตอบคอมเมนต์บ่
โอ้ยเบิ่งเล่น Facebook ไปซะละจะมาได้ไส
มาแต่อันฟังความเขาเจ้าเว้าความบ่ผิด
โอ้เขาจะบอกความกัน
อืม
ผู้ใดเดี๋ยวนี้บอกความกัน
ลูกหลานนั่นล่ะ
เอาเป็นอิหยังคือสิได้บอกความกัน
ห่วยมันสิปากันตัว
ฮะ
มันสิปากัน
อ้าวเด็กน้อยสมัยซุมื้อนี่เพ้อบ่ได้เนาะ
มันบ่มีความอดทนดอก
อยู่นำกันข้าวนึงล่ะสิปากันสิหย่ากันแล้ว
อืม
มันเป็นอิหยังอันนี้เป็นย้อนอิหยัง
โอ้ย มันก็ว่าผัวมันเอารู้สันตัว
ฮะผัวมันเอาดู
อืม
อ้าวพากันมีแห้งน่ะก็ยังยากอยู่เนาะ
สิว่าจังไดล่ะ
มื้อละจักเทื่อเดี๋ยวนี้คือสิได้เว้าฮอดความกันพุ่น
สี่เทื่อห้าเทื่อว่าซั่นมันว่า
สี่เทื่อห้าเทื่อ
อืม
โอ้ยเนาะมันก็บ่ได้หลายเด้ล่ะมันก็ซ้ำบ้านซ้ำเมืองนี่ล่ะ
ก็ซ้ำบ้านซ้ำเมือง
เออสิตายบ่มีแห้งไปซื้อก็ยังยากอยู่บ่ได้เขาก็ซ้ำนี่ล่ะเออไปไป
ซอยฮัก
เอ้าข้อยคือเห็นเจ้าคุยโทรศัพท์เมื่อคืนเจ้าคุยกับผู้ใด
โอ้ยคุยกับเด็กน้อยเขาอยากมาเฮ็ดคลิปนำเขาอยากมาเข้ากล้องนำเอ้ยก็เฮ็ดแต่เจ้าของมันบ่ดังว่าซั่นเด้อยากแอบแปลงพ่อใหญ่ฮีโน่แน่ว่าซั่นก็เลยว่าเออเขามาติล่ะเฮาก็บ่ได้อันนั้นดอกซั่นดอก
เด็กน้อยอิหยังคือไปคุยอยู่หลังบ้าน
โอ้ยก็ปวดเหี่ยวเนาะมันโทรมากันย่างไปเหี่ยวนำคุยไปนำ
อยู่ข้างบ้านน่ะนะ
เออเทิงงั้นเว้ากันโดนอยู่เรื่องอยากซื้อโทรศัพท์นำแนวซั่นเห็นป๋าใช้สองเครื่องสามเครื่องก็อยากซื้อคือป๋าว่าซั่นเฮาก็เลยว่าโอ้ยอย่าซื้อมาเถอะล่ะเอ้ยเฮ็ดให้มันได้ซะก่อนเฮ็ดมันเปลี่ยนซะก่อนอันนี้บ่ทันได้เป็นหยังอยู่ลงทุนมาล่ะแต่กูก็ยังบ่ทันได้เงินทุนคืนอยู่นี่
อย่าให้ข้อยรู้เด้อว่าโทรคุยกับผู้ใดว่าโทรคุยกับกิ๊กอย่าให้ข้อยรู้เด้
โอ้ยกิ๊กเกิกมันได้ไสอีก
ก็กิ๊กตั่วเจ้ามักไปกับเด็กเล็กเด็กน้อยหั้นไปนำเขาว่าซั้น
อ๋อก็ไปถ่ายคงถ่ายคลิปกันไปนำจักหน่อยล่ะเนาะไปนำผู้เฒ่ามันก็บ่ได้ประโยชน์ดอกเว้ยชั่วสิถ่ายแล้ว
อุ๊ยสร้างบ่เบิ่งเจ้าของแหน่เฒ่าพอแรงล่ะบ่อยากอายเด็กน้อยจักเม็ดหือเฒ่าหัวงูเอ๊ย
เออของงูนั่นล่ะดีมึงอย่ามาใกล้เดี๋ยวกูกัดมึงเด้มึงบาดทันเด้อ
ซั้นแหล้วคันเว้าไปหั้น บ่เบิ่งเจ้าของเลย เฒ่าผีปอบเอ้ย จักแม่นเป็นตาซังเนาะ
เอา ก็ว่าไปเนาะ คนกับปอบมันละต่างกันเด้อมึงคิดเบิ่งแล้วบ่เดี๋ยวนี้ฮะ มันจะมาเปรียบเทียบคนมึงรู้จักอยู่บ่ปอบบ่เคยเห็นอยู่บ่ คันปอบหน้าตาจั่งซี้มันก็ดีแล้วเว้ย
คันเราเว้าหั้นเว้าไปเรื่องอีหลีเจ้า เจ้าคือจั่งบ่รู้เรื่องอิหยังแท้ฮึ ข้อยถามว่าเจ้าเว้าเรื่องอิหยังแหน่กับเด็กน้อยน่ะ คุยอิหยังเขาแหน่ เจ้าเอาประเด็นอื่นมาเฮ็ดหยัง
เอา <laughs>
รุ่นเจ้านี่เขาบ่ได้สะออนเจ้าดอก มันรุ่นผีบ่อยากแล้วรุ่นเจ้าหั้น
เออบ่อยากดี ผีบ่อยากน่ะมันดีมันจังอายุยืนตัว มันจะบ่ตายง่าย
บักห่าเอ้ย
<laughs> พ่อก็อยากหัวเด้ จ้าไปหยังดอกเว้ย ไล่ไปทั่วเอาโลด
สูนแรงแท้น้อ
เอาไปสู้เฮ็ดหยังก็อยู่ซื่อๆกันแล้วตัว <laughs>
เว้ามากกูก็สูนแท้ล่ะฮึ บักห่าเอ้ย บักห่าหำน้อย
นั่นแล้ว เอาหำน้อย
เออ
แม่มึงเอ้ย เมื่อคืนนี่เจ้าคุยกับไผฮะเจ้าว่าดึกว่าเดิน
คุยกับเพื่อนข้อยหั้นล่ะ
เพื่อนทางไหนเดี๋ยวนี้
เพื่อนสมัยเรียนพู้นล่ะ ที่เขาโทรมาดู๋ดู๋หั้นน่ะ
โอ้ ดึกเดินเที่ยงคืนบ่พากันหลับกันนอนเลยคุยกันมองแมงมองแมงอยู่ ไฟโทรศัพท์ก็เหลื่อมตา แมบแมบอยู่เว้ยนอนบ่หลับ
มันก็คุยปัญหาชีวิตมันแหน่หั้นล่ะ เรื่องนั้นเรื่องนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็เว้าปัญหาเรื่องผัวมัน
เลย
มันอยากปะ
อ๋อ
อยากปะผัว
อยู่ดีๆจะปาผัวบัดนี้
เออ
มันเป็นอิหยังที่จะได้ปาเขา
มันว่าผัวมันเอาดู๋แหม
เอา ผัวมันเอาดู
อืม
โอ้ยก็ว่าไปเนาะคนเฮานี่เนาะ เอาดูจังใดล่ะนี่เว้าให้ฟังดู
ก็จักแหล้ว ข้อยคือบ่พ้อแหน่จั่งซั้นฮึ คือบ่ถูกข้อยแหน่
ผีบ้าผีบ่ ผัวเอาดูก็อยากปะผัวบ่เอาก็สิปะตกลงแล้วสุจะให้ผัวเฮ็ดจังใดเดี๋ยวนี้สุจังสิพอใจฮะ
ก็เฮ็ดแหน่บ่เฮ็ดแหน่หั้นล่ะ
ปาคือแล้วว่าผัวเอาดู ผัวเอายามใดมันก็เอายามนั้นล่ะ ปานนั้นล่ะว่าว่าว่าแต่เขา ตัวก็สิบ่นำกันหั่นบ่